ทำไมพรรคประชาชนถึงเลือกพรรคภูมิใจไทยไม่เลือกใครเลยไม่ได้หรอ ถ้าหากว่าพรรคประชาชนไม่เลือกใครเลยหรือว่างดออกเสียงในการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่สิ่งที่จะตามมานะคะอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่มีใครได้เสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของสภาและถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการไหลไปรวมตัวกันของพรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิมหรือไม่ก็เป็นการเปิดทางให้หัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหารกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรืออีกทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือเป็นการเปิดช่องทางให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอกเข้ามาแทนค่ะส่วนทางเลือกที่2ที่พรรคประชาชนมีคือการโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยแต่คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ารัฐบาลภายใต้แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ตระหนักว่าประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้อีกต่อไปและไม่สำนึกถึงความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตัวเองรวมถึงยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องการยุบสภายังมีความพยายามที่จะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดดังนั้นทางเลือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือพรรคภูมิใจไทยค่ะพรรคประชาชนเชื่อว่าภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยและทำให้ฝ่ายค้านมีเสียงในสภาที่มากกว่าสามารถที่จะกำหนดทิศทางของรัฐบาลในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และที่สำคัญจะเป็นการเปิดประตูในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยแต่มติการโหวตให้คุณอนุทินจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณอนุทินเซ็นตอบรับเงื่อนไข 5 ข้อจากเดิม 5 ข้อคือจะต้องยุบสภาภายใน 4 เดือนจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญและพรรคประชาชนยืนยันที่จะเป็นฝ่ายค้านต่อไปจะไม่มีใครจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีส่วนที่เพิ่มมาคือข้อ 3 และข้อ 4 มีใจความประมาณว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ต้องทำประชามติก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 คณะรัฐมนตรีชุดใหม่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจะเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งและที่สำคัญคือจะต้องให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็วและสุดท้ายคือพรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้ตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากซึ่งทั้งหมดนี้คุณอนุทินก็ไม่ติดอะไรพร้อมยอมรับเงื่อนไข 5 ข้อนี้และดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่คำถามที่สำคัญคือหลังจากนี้การประชุมสภาจะเกิดขึ้นได้หรือไม่หลังจากที่คุณภูมิธรรมยอมรับว่ายื่นทูลเกล้ายุบสภาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เรื่องนี้เราต้องจับตากันต่อไปค่ะ